ควรรักตัวเอง คนแบบคุณมีคนเดียวบนโลกใบนี้ ทุกครั้งที่คุณเจ็บปวด ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ ไม่มีใครรับรู้เรื่องราวของคุณ เท่ากับตัวคุณเอง คุณจะมองหาใครที่จริงใจเท่าตัวของคุณนั้นไม่มีอีกแล้ว ใครๆไม่สามารถให้กำลังใจได้ดีเท่ากับตัวของคุณ เวลาที่คุณเจ็บปวด คุณก็จะรู้ดีกว่าเพื่อนและคนอื่นๆ อย่าทำร้ายจิตใจร่างกายของตัวของคุณ เพราะรักคนอื่นมากกว่า รักตัวเราให้มากๆนะ เพราะว่าตัวเราเท่านั้นที่จะจริงใจต่อตัวเราเอง สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใช้เนื้อหาคำพูดเดิมๆนะคะ จากคลิปที่ผ่านมา คลิปวันนี้คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่เอาคืน มือที่สามว่ามือที่สามมีเรื่องราวปกปิดปิดบังคนรักเก่าของคุณอยู่หรือเปล่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและเขาเราสองสามคนกันนะคะ ภาวนาว่าขอให้คนรักของคุณผ่านมาเจอคลิปของแม่หมอนะคะ จะได้หูตาสว่างสักที ลัคนาราศีของคุณและเขาเราสองสามคน พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ลิบบ้าราศีตุลธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ อะคอเรียสราศีกุมธาตุลม ซักเซเทเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี แปด ยี่สิบสอง ห้าสิบสาม สิบเอ็ด สิบหก เจ็ด แล้วก็เก้า ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ วันที่เกิดไม่มีไม่เป็นไร แต่มาดูพลังงานกันดีกว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ ชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ ตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร เรามาดูก่อน เรามาส่องดูก่อนว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เวลานี้ มือที่สามกับคนรักของคุณนะคะ ใช้ชีวิตกันยังไงนะ เป็นอยู่กันยังไง The Strength นะคะ ก็ต้องมีความที่แบบอดทนอดกลั้นนะคะ ต่อสถานการณ์ที่มัน มันเหมือนกับว่ามันลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ แล้วตัวของคุณหรือว่ามือที่สามเนี่ย มีในเรื่องของการที่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ยุติลงแล้ว มันได้จบลงแล้ว มันได้หลุดพ้นวิบากกรรมไปแล้วนะคะ แต่ มัน มันเป็นการเข้าใจผิดของมือที่สามหรือว่าคนรักของคุณ มันเพิ่งจะเริ่มต้นจ้ะ The Judgment มือที่สามกับคนรักของคุณเพิ่งจะได้พบเจอวิบากกรรมของชีวิต เพิ่งจะเริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกัน กับสิ่งที่เขาเลือกนะ กับความสัมพันธ์ที่เขาเลือก ณ ตอนนี้เวลานี้ ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนี่ย พยายามที่จะ อดทนอดกลั้นนะ พยายามที่จะรักษาสภาพความเป็นครอบครัว นะคะ การเป็นอยู่ที่แบบเหมือน เออ มันมีอะไรมากมายอยู่ในหัวจิตหัวใจของมือที่สามเลยแหละ นะคะ ทั้งๆที่เขาอุตส่าห์แย่งชิงคนรักของคุณไปได้แล้วนะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าวิบากกรรมของชีวิตของมือที่สามเพิ่งจะเริ่มทำงาน กับความรักที่เขาได้ไปกับคนรักที่เขาแย่งชิงไปเป็นของของเขา หรือว่าได้ครอบครองกันณตอนนี้เวลานี้ คนรักของคุณกับมือที่สาม มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดกันนะ คนรักของคุณก็ปิดบังมือที่สาม มือที่สามก็ปิดบังคนรักของคุณนะคะ แต่เหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดอยากจะพูด หรือว่าเล่าให้ฟังอยู่นะคะ มันซึ่งมันเป็นเรื่องราวปัญหาในอดีตอะเหมือน อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นคนที่ มีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ปกปิดอยู่ก็คือตัวคุณนั่นแหละ แต่มือที่สามก็รู้ดี แต่ เรื่องราวที่มือที่สามปกปิดคนรักของคุณ ความสัมพันธ์ หรือว่าเหตุการณ์เก่าๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่มือที่สามนะคะ เคยมีความสัมพันธ์เก่าก่อนมาก็ได้นะ แต่ทำเป็นนิ่งเฉย ทำเป็นคิด เออ ทำเป็นประมาณที่แบบว่าตัวเองอ่ะ ไม่ได้ผูกพันอะไรกับใคร ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใคร โสดจ้ะนะคะ แล้วก็มาเลือกคนของคุณนี่แหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เหมือนกับมีเรื่องราวปิดบัง ต่างคนก็ต่างปิดบังอะนะ พยายามที่จะรักษาความเป็นครอบครัวไว้อยู่นะคะ เรามาดูกันว่า มือที่สาม ปิดบังเรื่องราวอะไรนะคะ เกี่ยวกับ ตัวของเขาไม่ให้คนรักเก่าของคุณรู้นะคะ มาดูพลังงานของมือที่สามหน่อยสิ ปิดบังเรื่องราวอะไรไม่ให้คนรักเก่า เออความสัมพันธ์เก่าของคุณรู้ ห้าเหรียญ มือที่สามไม่กล้าบอกนะคะ ปกปิดเรื่อง มันไม่มีความสุขมากเลยอะ กับการที่ มือที่สาม เลือกที่จะ ใช้ชีวิตคู่กับคนรักของคุณแล้วจบ น่าที่จะจบมาจากความสัมพันธ์หนึ่งอะ เหมือนมือที่สามก็มีเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกัน เหมือนมี คนที่แบบเป็นคนรักเก่าเหมือนกันนะ แล้วก็เลือกที่จะทิ้งมา แล้วก็มาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนของคุณ แล้วก็ยังมีภาระปัญหาที่สร้าง ร่วมกันนะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน นะคะ หรือว่าภาระต่างๆ หรือว่าอาจจะมีลูกติดก็ได้ หรือว่าอาจจะมีหนี้สินก็ได้ ซึ่งมือที่สาม ไม่บอกให้คนรักของคุณรู้ นะคะ แล้วมือที่สามก็แบบปิดเงียบเลยนะคะ เหยียบไว้ฝังดินเลย ไม่บอกให้คนรักของคุณรู้ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้คนรักของคุณเนี่ย ช่วย นะ ช่วยในเรื่องถ้าแบบถ้าเป็นในเรื่องของการเงินสภาวะหนี้สินเก่าๆนะ มือที่สามก็จะเหมือนกับ นำรายได้ที่ได้จากคนรักของคุณเนี่ย มาปิดหนี้ปิดสินตัวเอง มาชำระหนี้สินค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกให้คนรักของคุณรู้ นะ เหมือนกับว่ามือที่สามเนี่ยน่าแสดงออกว่าตัวเองอะร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ที่ไหนได้ นะคะ มีหนี้สินจ้ะนะคะ นี่แหละคือวิบากกรรมเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ เออ อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆรออยู่ แล้วมือที่สามไม่บอกคนรักของคุณให้รู้ และมือที่สามนะคะ ก็ทำเป็นเหมือนกับ เออ เหมือนกล่าวโทษคนรักของคุณว่า เนี่ยคนรักของคุณ มีความรักความสัมพันธ์อื่น นะ มีคนอื่นๆเข้ามาเป็นคนเจ้าชู้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าการที่มือที่สามเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนรักของคุณเนี่ย เลือกที่จะสานสัมพันธ์เนี่ย โห ฉัน ฉันอุตส่าห์ตัดจบจากคนอื่นมา เพื่อที่จะเลือกเธอ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับเธอเลยนะ มือที่สามบอกกับคนรักของคุณ ประมาณนี้ว่า เออ มือที่สามก็ยกยอปอปั้นคนรักของคุณว่าเป็นคนพิเศษเลยนะ เป็นคนที่แบบ คือฉันอุตส่าห์เนี่ย ฉันมีตัวเลือกนะ ฉันสวย เออ แล้วก็มีความสัมพันธ์อื่นๆมาจีบฉันเยอะแยะมากมาย แต่ฉันเลือกเธอรู้หรือเปล่า อารมณ์นี้นะคะ ก็ยกยอปอปั้นคนรักของคุณนะว่าฉันสวยขนาดนี้ ฉันเก่งขนาดนี้ จริงๆแล้วก็มีคนมาจีบฉันแหละ แต่ฉันเลือกที่จะเอาเธอมาเป็นแฟนนะคะ มือที่สามบอก และมือที่สาม เหมือนกับแสดงออกให้คนรักของคุณเนี่ย เหมือนประมาณที่แบบเขาเป็นคนสำคัญในชีวิต เขาเป็นเนื้อคู่กัน การที่มือที่สามกับคนรักของคุณมาเจอกัน เพราะพรหมลิขิตนะรู้เปล่า เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ดลจิตดลใจให้เธอกับฉันมาเจอกันเนี่ย ฉันไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ ว่าเนี่ยฉันมีอีกคนนึงอ่ะเข้ามาในความสัมพันธ์เหมือนคบคบอยู่ แต่ฉันภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าคนไหนใช่เนื้อคู่ของฉัน ขอให้คนนั้นเข้ามาอยู่กับฉันตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ชักแม่น้ำทั้งห้าเลย มาเหมือนกับมาบอกคนของคุณนะคะ มือที่สามประมาณที่แบบบอกว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์ไปภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ว่าคนไหนเป็นเนื้อคู่ของฉัน คนรักของฉัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้เขาคนนั้นเลือกที่จะอยู่กับฉัน อารมณ์นี้นะคะ เออ แล้วประมาณที่แบบว่าคนรักของคุณเนี่ยที่เลือกมือที่สามก็เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มือที่สามไปกราบไหว้ขอพรนั่นเองนะคะ เพราะว่าพรหมลิขิตนะ และมือที่สามบอกว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไป เออ มือที่สามบอกว่า ฉันจะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเธอเพียงคนเดียว เพราะเธอเป็นคนที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กับฉันแล้ว ฉันจะรักแล้วก็มั่นคงกับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น จะไม่วอกแวก จะไม่สนใจคนอื่น แม้จะมีเหตุการณ์เรื่องราวระหองระแหง ทำให้เราสองคนทะเลาะกัน หรือว่าบาดหมางใจกัน เราก็จะไม่เลิกกันนะคะ มือที่สามบอกว่าฉันจะรักเธอ ฉันจะจริงจังแล้วก็มั่นคงกับเธอ สร้างครอบครัวไปกับเธอ เพื่อพิสูจน์ความรักที่ฉันมีต่อเธอนะคะ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกัน เพราะว่าคนอื่นๆเราก็จะรักกันตลอดไป ชั่วฟ้าดินสลาย มือที่สามนะคะ หลอกล่อคนรักของคุณเต็มที่เลย ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวนะ ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนดี เป็นคนจริงใจนะ และมือที่สามนะคะ บอกกับคนรักของคุณว่า ฉันเนี่ยจะทำเป็นเมินเฉย จะไม่สนใจ จะไม่เหมือนกับ เออ ไปใส่ใจ คนที่ทำให้เธอไปรู้สึกดี หรือว่าถ้าหากเธอจะกลับไปหาคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าครอบครัวเก่าของเธอนะ หมายถึงมือที่สามมาพูดถึงคุณนะคะ ถ้า ถ้าคนรักเก่าของคุณเนี่ยจะกลับมาพูดคุยหรือว่าติดต่อหาคุณมือที่สามก็จะไม่แสดงออกว่าหึงว่าหวง จะ จะเปิดโอกาสให้คุยกันเลยนะ จะไม่หึงไม่หวงเลย จะให้ใช้ชีวิตอิสระนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะคุยอะไรก็คุย หรือว่ามีภาระความรับผิดชอบร่วมกันก็กลับมาคุยกับคุณได้ มือที่สามบอกนะคะ แบบฉันใจกว้าง ฉันใจกว้างมากเลยนะ เออ ให้เธอกลับไปคุยกับคนของเธอได้เลย ครอบครัวเก่าของเธอได้เลย อารมณ์นี้มือที่สามนะคะ เรียกว่าแสดงออกว่าเป็นคนดีนะคะ แล้วก็เป็นคนใจกว้าง และมือที่สามบอกว่า ถ้าเธอนะคะ คุยกับคุยกับคนของคุณอะนะคะ ว่าถ้าถ้าเราได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว ฉันอยากจะให้เธออะ เออทำสัญญาทำตามสัญญา หรือว่ามีการจดทะเบียนสมรส เพื่อที่จะได้เชื่อมั่น ว่าเธอรักฉันแล้วก็จริงจังกับฉัน เราจะได้ทำธุรกิจการงานร่วมกัน มือที่สามบอกคนของคุณนะว่าเออต้องให้คนของคุณเนี่ยจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานกับเขานะประกาศบอกให้คนอื่นรู้ด้วยนะแล้วเวลาที่เราจะทำธุรกรรมธุรกิจ นะคะ หรือว่าลงทุนอะไรกันแล้วมันจะได้สะดวกไม่ลำบากเนาะเออประมาณนี้ มือที่สามก็หลอกล่อให้คนของคุณเนี่ยจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีอะไรที่มันมีเกี่ยวกับในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามานะคะ ยืนยันในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย และมือที่สามนะคะ มีเรื่องราวปกปิดอะไรคนรักของคุณ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย มือที่สามวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ เหมือนต้องการที่จะให้คนรักของคุณทำตามที่มือที่สามบอกนะ มันคือแผนการทั้งหมด มันคือสิ่งที่มือที่สามเนี่ยวางแผนเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะครอบครองคนรักของคุณ นะคะ เอาคนรักของคุณให้อยู่หมัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นนะการแสดงออกคำพูดคำจาที่หวานล้อมคนของคุณให้อยู่กับเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับถ้าแบบ เมื่อไหร่ที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักของคุณเนี่ย นะคะ คนรักของคุณก็จะดิ้นไม่หลุด สู้มือที่สามไม่ได้ นี่คือเรื่องที่มือที่สามปกปิดคนรักของคุณ แล้วประมาณที่แบบว่า คือไม่ว่าคนรักของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เออ จะต่อสู้หรือว่าแข่งขันที่หลังเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเหมือนกับกลับมาโต้เถียงนะกับมือที่สามทีหลังยังไงมือที่สามก็มีทั้งกฎหมายนะ ทั้งชื่อเสียง ทั้งบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเป็นพยาน คนรักของคุณคือแบบดิ้นไม่หลุดนะ มันคือแผนการที่มือที่สามวางแผนที่จะจับคนของคุณให้อยู่หมัดนะคะ และปกปิดเรื่องอะไรอีก ปกปิดให้คนรักของคุณเนี่ยนะคะทำงานหนักๆ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โดยการที่มือที่สามจะเหมือนกับ พยายามที่จะเข้าไป ในความรู้สึกของคนรักของคุณอ่ะ พยายามที่จะพูดตะล่อมเอาอกเอาใจ ผูกมัดคนรักของคุณให้เชื่อ ให้เชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เรียกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ มันคือแผนการที่มือที่สามจัดการคนรักของคุณนะคะ ด้วยความคิด ด้วยความรู้ความสามารถนะ ด้วยความตั้งใจเลยแหละ ตั้งใจที่จะใช้ในเรื่องของเอ่อมารยาร้อยเล่มเกวียน หรือว่าการกระทำคำพูดที่หว่านล้อมคนรักของคุณให้เชื่อใจไว้ใจ แล้วก็ใช้กฎหมายบังคับคนรักของคุณให้อยู่กับเขา นี่คือสิ่งที่คนรักของคุณไม่รู้เลยนะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ เรียกว่าเหมือนไหลตามน้ำอ่ะนะคะ คือมือที่สามอยากจะพูดหรือว่าเกลี้ยกล่อมคนรักของคุณยังไง เขาก็เชื่อหมด ฟังหมดทุกอย่าง แล้วก็ปฏิบัติตามหมดทุกอย่าง นะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามปกปิดแล้วก็ปิดบังคนรักของคุณไว้ นะคะ เรียกว่าบังคับ นะคะ โดยที่แบบเนียนๆเลยอ่ะ ให้คนรักของคุณเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ แล้วก็ผูกมัดคนรักของคุณทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะ ทั้งกฎหมายทั้งในเรื่องของ การเงินนะคะ สิ่งต่างๆเนี้ยนะคะ ที่มือที่สาม ไม่บอกเล่าให้คนรักของคุณรู้นะคะ แล้วก็ทำตามแผนการของตัวเองเงียบๆนะคะ มาดูซิว่าคำพูด ที่มือที่สาม เหมือนพูดกับตัวเองนะ หรือว่าปกปิดคนรักของคุณเนี่ย ประมาณที่แบบเหมือนคิดอยู่ในใจอะไรเงี้ย มันคือแผนการใช่ไหม นะคะ The Justice เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉัน ตัดสินใจแล้ว ฉันจัดการหมดทุกอย่างเลย เพื่อป้องกัน ในเรื่องของความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดพลาดต่างๆ ฉันจะต้องได้รับชัยชนะ สิ่งที่ฉันทำ ฉันหวังถึงความสำเร็จ หวังในเรื่องของการที่ผลประโยชน์ ที่ฉันจะได้รับ ในภายภาคหน้า เพราะว่าเมื่อฉันลงลงมือลงแรงทำอะไรแล้ว ฉันจะไม่ยอมสูญเสีย ไม่ว่าฉันจะ เหมือนกับลงทุนในเรื่องของการที่นะจะมาเป็นภรรยาเป็นแฟน เป็นคนรักของคุณเนี่ยคือ มือที่สามบอกว่าฉันจะไม่ยอมเสียเนื้อเสียตัวเปล่า และฉันจะไม่ยอมเสียความรู้สึกเสียความรักเสียเวลาเปล่าๆให้กับคนรักเก่าของคุณเป็นเด็ดขาด ฉันจะต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อยู่ในกำมือของฉันนะ แล้วก็ถึงเวลาที่แบบถ้าหากคนรักของคุณเนี่ยทรยศหักหลังมือที่สามคือเขาก็ดิ้นไม่หลุด เขาไปไหนไม่รอด เขาจะทำร้ายฉันไม่ได้ ฉันจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เรียกว่าพ่ายแพ้ต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้เด็ดขาดนะคะ คือมือที่สามบอกว่านะคะ ตัวของเขาเนี่ยได้ควบคุมได้จัดการนะแผนการทุกสิ่งทุกอย่างไว้อยู่ในเงื้อมมือของเขาแล้ว คนรักของคุณเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในกำมือของเขาแล้ว เขาควบคุมหมดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องได้ เมื่อเขาต้องเสียตัว เสียผลประโยชน์ เสียเวลาไป ความรักเขาต้องได้นะคะ แล้วก็มือที่สามน่าจะรักคนรักของคุณมากๆ ถึงได้ทำทุกอย่างได้รอบคอบขนาดนี้นะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามนะปกปิดคนรักของคุณไว้ คนรักของคุณดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ